บรรยากาศยามเย็นพี่น้อง ห้าโมงครึ่ง อากาศเย็นมากๆ เลิกงานแล้วจ้ะ เพื่อน เดินออกไปรอ คุณตา ที่ข้างทางกาพี่น้องเห็นอีกาบ่ นนนนนบินไปละ กา มาหากิน เม็ดไอ้ต้นมงต้นไม้อะไรเงี้ยพี่น้องดอกมงดอกไม้นะนงหนอน พี่น้องบรรยากาศฝนตกทั้งวัน หิมะก็ตกบนเขาพี่น้อง พรุ่งนี้มีงานแต่งนะฮะ วันนี้ก็มีเรื่อง จัดเรื่องนิดหน่อย เลิกงานแล้ว นะดูบรรยากาศ อากาศมันเย็นดอกมงดอกไม้เหี่ยวเฉาหมดเลยดู ดอกไม้ที่ทำงานนะ เหี่ยวเฉาหมดเลย นะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมันแดดมันดีมันก็จะ ลุกขึ้นมาบานสะพรั่งนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็เหี่ยว เหี่ยวเหี่ยว นะ โอ้กินอะไรวะเนี่ยเย็นเนี่ยนะ เลิกงานแล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรอีกแล้วพี่น้อง ยังเหลือเจ้านาย ก็ ใครไปห้องนะก็มานั่งดื่มกัน คนสองคน ดูต้นไม้อะนานแล้วเนี่ยพี่น้องยายปามาทำงานตั้งแต่มาทำงานใหม่ๆอ่ะ เนี่ยเข้าไปแปดปีแล้วต้นไม้นี่มันต้องเกินสิบกว่าปีขึ้นแล้วนะ ต้นใหญ่มากเลย ที่ทำงาน ติดกับถนนนะพี่น้อง อ๋อค่ะได้ ป้ายโฆษณาอะไรไม่รู้ขาดตกนะ ยืนรอรอรถ รอคุณตามารับพี่น้อง ดูบนเขานะจะพาให้ให้ดูบนเขาพี่น้อง เออ หิมะตกอ่ะขาวโพลนอย่างนั้นเขาเอาแป้งไปโรยไว้ปะนะเห็นบ่ อย่างนั้นเขาเอาแป้งมาโรยไว้เลย บนเขา ฮะ ดอกไม้ ดอกอะไรก็ไม่รู้นี่มันขึ้น น้องขาวปุ๊เลยเป็นช่อๆอ่ะ นะ มันออกเป็นช่อๆสวยงามอยู่นะ นี่ก็ลานจอดรถที่ทำงานยายปาเนี่ยพี่น้องติดติดริมทางเนี่ยนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็น Feuerwehr หรือหน่วยดับเพลิงนะคะเดินเข้าไปในนู้นก็เป็นห้างเนี่ยพี่น้อง พรุ่งนี้มีงานแต่ง นะเข้าบ่ายบ่ายโมง เลิกห้าโมงเย็น ประมาณนะห้าหกโมงเย็นนะพี่น้อง ประมาณนั้นเจ้านายบอกเมื่อกี้นะ อากาศมันเย็นถ้ามันไม่มีงานปาร์ตี้หรืองานแต่งเนี่ยก็อยู่กันไม่ได้ดิที่ทำงานนะนะคะ ก็ต้องหยุดอะนะคะ แล้วดีมันมีงานแต่งงานจัดปาร์ตี้งานแต่งขึ้นมานะคะก็เลยเออ ก็เลยได้มาทำงานนะ หยุดไปสี่วันเนี่ยพี่น้องจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะหยุดไปสี่วันศุกร์ได้ทำงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ วันจันทร์ก็หยุดอีกแล้ว นะ วันจันทร์ก็หยุดอีก จันทร์อังคารก็หยุดอีกตามเดิมเนาะ